สวัสดีครับ อยู่กับช่องของผมเองนะครับ วันนี้มีรถผู้บริหารนะครับ สายงาน สำนักสงฆ์นะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ผมตัดให้ราคาถูกๆนะครับ ผมรถตามสภาพนะครับ เครื่องดีขับได้นะครับ ผมเครื่อง ไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่องไม่เคยแก๊สด้วยนะครับ สีสันตามสภาพนะครับ แต่ว่าได้ยางใหม่อยู่นะครับ ผมคู่หน้าปียี่สิบสามคู่หลังปียี่สิบสองนะครับ
อ่า
ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ
ก็เบรกแต่งครับ อันนี้
สวยๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับคันนี้เปิดราคาไว้ก่อนเลยนะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทโทรเบอร์นี้เลยนะครับ
เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ
เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ผมมาดูที่ภายในครับผมสีสันตามสภาพนะครับผม
ตัวนี้เป็น เอสามสาม นะครับ
อ่ายางเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยางบิดโตนด้วยนะครับ
เออบิดโตนนะครับ บิดโตน
บิดโตนหน้าหลังนะครับ
อ๋อหลังก็บิดโตนอยู่นะครับ
อ่ามาครับผมภายในครับเกียร์ออโต้ครับผมเครื่องเสียงจอไพโอเนียครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ เอ สามสาม นะครับ Cefiro เอ สามสาม สวยๆครับสวยๆหน้าเดิมหลังเดิม
โอ้ด้านหลังสวยๆครับ
ด้านหลังสวยมากนะครับรถผู้บริหารสำนักสงฆ์ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ สีสันประมาณนี้เลยนะครับเครื่อง
โอ้เครื่องสามพัน วี หก นะวันนี้
เครื่องสามพัน วี หก นะครับ นี่กระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้ปกตินะครับผม
เลยเปิดท้าย
เปิดท้ายครับเปิดท้าย
อ๋อ เปิดท้ายนะครับเปิดท้าย
โอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับ
ท้ายลึกๆ
หาลึกๆนะครับผมจุของได้เยอะสะใจดีนะครับ ตามสภาพครับผม เฮ้ยนี่นี่ด้านหลังเดิมนะครับนี่
อ๋อแต่ความเดิมยังคงอ้ยู่นะ
โอ ความเดิมยังคงอยู่นะครับ ไม่มีชุดหนักที่ความตัดต่อนะครับ มามาที่ห้องเครื่องครับผมห้องเครื่อง
แล้วภายในยังถือว่าโอเคนะครับ
ภายในสวยครับภายในสวย มีคนขับนิดหน่อยนะครับคู่หน้าแต่ว่า ตามสภาพครับผมห้าหมื่นเก้า เร็วๆเลยนะครับเอาให้เร็วเอาให้ไวเลย
รถตัวท็อปสุดนะครับคันนี้
ใช่ครับตัวท็อปสุดนะครับ เครื่อง สามพัน วี หก นะครับ นี่ สามพัน วี หก นิสสันนะครับฝาครอบตัวนี้ เดี๋ยวใส่ให้นะครับผมไม่ยากนะครับ อี สามสาม ตรงเพจนะครับเบ้าโชคเดิมนะครับ คำเตือนนิสสันอยู่ครบนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
นี่นี่นิสสันนะครับหน้าเดิมพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานครับผมเครื่องนิ่งๆ
ห้าหมื่นเก้านะครับนี่สนใจโทรเบอร์นี้เลยนะครับ รถอยู่ละเอียดนะครับรถอยู่ละเอียด
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับ
สตาร์ทเครื่องฟังหน่อยดีกว่าครับ
อ่าสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องสวยๆนิ่งๆนะครับน้ำไม่ดัน
ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มชุดโดนครบนะครับภาษีขาดหนึ่งปีนะครับตามสภาพ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ
ใช่ครับ
เครื่องนิ่งๆครับผม หม้อน้ำปีเนียมให้เรียบร้อยนะครับ ปัญหาเรื่องหม้อน้ำตันหมดไปนะครับ A สามสาม เจ้าของเก่าก็ถือว่าเซ็ตเครื่องมาได้นิ่งพอสมควรเลยนะครับ เครื่องไม่เคยดมแก๊สนะครับผม อ่าแจ้งไว้เลยนะครับ เครื่องไม่ดมแก๊สนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับคันนี้ห้าหมื่นเก้าสนใจติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่ ด้านล่างของคลิปนะครับ เป็นตัวคำอธิบายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ